ค่ะ วันนี้เราก็มา ทานอาหารญี่ปุ่นกันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกเนาะออกไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็ไม่มีรถด้วยค่ะ น้ำก็เลยต้มมาม่าในหม้ออเนกประสงค์นะคะ นี่ค่ะ คือทำได้ทุกอย่างนะคะ หม้อนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาทานกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ เราลองมาทานมาชิมกันนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อุ้ยควันขึ้น โอ้ย my god อือหือ ปวดฟันเลยอะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ มันร้อนอะ อุ้ยเส้นยาวมาก อ้อ อร่อย ใช้ได้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ